สามพลังบวกนะฉีดพ่นนะหญ้ามันตายนะหญ้าบ่มีเลยฮะใจตลอดครับเพราะว่าเข้ามันแบบเสียไปอย่างเนาะเข้าก็บเลืองมาอย่างเงี้ย
วัชพืชต่างๆและหลักๆก็คือหญ้าหวังนั้นได้ตาย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับดิฉัน นางสาวสุริพรสารกูล หรือน้องมุ้ย นักวิชาการเกษตร บริษัท Esteem อินเตอร์เทรดจำกัดตรานกเงือกค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะพาไปดูเทคนิคการกำจัดวัชพืชในนาข้าวของเกษตรกรมืออาชีพ ในเขตพื้นที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ เชิญไปรับชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ เดี๋ยวหนูรบกวนพ่อแนะนำชื่อแล้วก็ที่อยู่หน่อยค่ะ
พ่อชื่อสุบินครับผมจันทร์ฮะที่อยู่บ้านสันกลางครับ
พ่อปลูกข้าวสายพันธุ์อะไรคะ
สัมปะตองสองครับ
พื้นที่กี่ไร่คะพ่อ
สิบเจ็ดไร่ครับ
มีการจัดการนาข้าวยังไงบ้างคะ
จัดการพวกวัชพืชอย่างนี้นะครับ
หลักๆนี่วัชพืชอะไรบ้างเอ่ย
หญ้าข้าวนกกกหญ้ากาบแดงอะไรนะฮะ
พ่อมีการจัดการวัชพืชพวกนี้ยังไงบ้างคะ
ผมเลยใจสามพลังบวกนะฉีดพ่นนะฮะจากฉีดพ่นได้เจ็ดวันนะฮะบอกก็มาดูว่าหญ้ามันตายนะหญ้าบ่มีเลยฮะ
พึงพอใจไหมคะ
พึงพอใจครับ
ทำนารอบหน้าจะกลับมาใช้อีกไหมคะพ่อ
ครับใจจะใจตลอดครับเพราะว่าเข้ามันแบบเสียไปอย่างเนาะเข้าก็บเลืองมาอย่างเงี้ยใจดีครับ
พ่อชื่ออินทนนท์ นันโซรัตน์ตำบลน้ำแพร่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่
ในพื้นที่นำนาข้าวคุณพ่อทำกี่ไร่คะ
มีอยู่สิบสองไร่ พ่อแบ่งเป็นบ่อปลาไปเหียหนึ่งไร่เหลือสิบเอ็ดไร่ครับ
คุณพ่อปลูกพันธุ์ข้าวอะไรเอ่ย
พันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า
หนูอยากสอบถามว่าในพื้นที่นี้นะคะ วัชพืชมีอะไรบ้างคะคุณพ่อ
แปลงนาแปลงนี้ค่อนข้างที่จะมี วัชพืชหรือว่าหญ้าเนี่ยเยอะมากและโดยเฉพาะหลักๆก็คงจะเป็นหญ้าหวัง
วัชพืชหลักๆนะคะ ก็คือจะมีหญ้าหวังหรือหญ้าเข้านกนะคะ หญ้าดอกขาว หญ้าแดง กก แล้วก็หนวดปลาดุก แล้วก็พวกหญ้าใบกว้างต่างๆ พ่อมีวิธีการจัดการวัชพืชพวกนี้อย่างไรบ้างคะ
ก็มาใจ ยา ชุดทางร้านเอ็มยิ่งเจริญเนี่ย เปิ้นขึ้นมาทดทดลอง นะครับยาชุด
ก็คือจะเป็นตัวซีรีแบค
ก็
ซาโนทอป แล้วก็เรทีน่าใช่ไหมคะ
ครับหลังจากที่ โดนพ่นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราได้น้ำหลังจากที่พ่นไปแล้วสองวันเนี่ยเราก็ได้น้ำมาก็ผลปรากฏว่าหลังจากนั้น สาม สี่ ห้า วันมาถึงบัดเดี๋ยวนี้นะครับปรากฏว่า วัชพืชต่างๆและหลักๆก็คือหญ้าหวังนั้นได้ตาย
ชุดสามพลังบวกนะคะ จะประกอบไปด้วยซาโนทอป ซีรีแบค แล้วก็เรทีน่านะคะ ตัวซาโนทอปจะเป็นสารกำจัดวัชพืชประเภทเลือกทำลาย กำจัดวัชพืชใบแคบนะคะ เช่นหญ้าหวังหรือหญ้าเข้านกนะคะ หญ้าดอกขาว ซีรีแบคจะเป็นสารกำจัดวัชพืชประเภทใบแคบและใบกว้าง และตัวสุดท้ายนะคะ เรทีน่าจะเป็นสารกำจัดวัชพืชประเภทใบกว้างนะคะ เช่น กก หนวดปลาดุก แล้วก็แห้วหมูค่ะ และนี่นะคะก็เป็นบทสัมภาษณ์จากเกษตรกรที่ใช้ชุดสามพลังบวก ถ้าท่านผู้ชมคนไหนสนใจ หรืออยากสอบถามสินค้าเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ที่กล่องข้อความด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ